หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค อืม intro ก่อนเนาะ
I wish to say to you, I beg of you.
I do not review I go by feel Rida ความสัมพันธ์ระหว่าง LeonSKennedy กับ AdaWong วิดีโอเนี้ยจะเป็นวิดีโอที่จะมีการพูดถึง ResidentEvil สอง ฉบับ คือฉบับ ResidentEvil ทู สองพันสิบเก้า Remake กับกับ ResidentEvil สองพันยี่สิบเอ็ด AD Welcome to Raccoon City ในประเด็นคือมันจะมีฉากที่จริงชื่อคลิปก็คงจะชื่อว่า Name's Ada ก็คือเป็นฉากแรกที่ Ada เขาบอกชื่อตัวเองกับ Leon เนาะส่วนตัวแล้วจริงๆฉากนี้จะไม่ทำแต่สาเหตุที่ทำก็เพราะว่าไม่ไม่ใช่ฉากที่ประทับใจแต่ว่ามีโอกาสได้ดู ResidentEvil Welcome to Raccoon City แล้วรู้สึกว่าเอามาเอามาเปรียบเทียบได้ว่าเออทำไม Welcome to Raccoon City เขาถึงไม่ดีนะทีนี้อ่ะเราจะดูนี่ก่อนเนาะ
Hey, you can't keep walking away from me. I don't even know your name. I'm LeonSKennedy.
Find a way out, Leon. Before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada.
อันนี้จะมาจาก ResidentEvil ทู สองพันสิบเก้า Remake โดยมันเป็น gameplay เนาะคือมันจะเปรียบเทียบสองฉบับในวิดีโอนี้ก็คือฉบับที่เป็น movie คนแสดงกับ gameplay ที่ใช้ ซี จี ไอ คือฉากนี้มันเป็นฉากที่เอ่อ คือฉบับรีเมคกับ Original คือ ResidentEvil ทู Original อ่ะ Ada เขาไม่ได้มีบุคลิกอย่างนี้ บุคลิกดั้งเดิมของเขาในรีเมค เอ้ยไม่ใช่ใน Original อ่ะ เอ่อ seem nice seem nice and a little bit confused แต่ด้วยความที่ในเวลาต่อมา ResidentEvil เป็นเกมที่ยาวนานเนาะ พอมันผ่านเวลามา มันก็เกิดมีการทำแบบเหมือนสร้างหลายภาค แล้วเหมือนเขามีการระบุบุคลิก Ada คือ คือผู้สร้างเกม ผู้พัฒนาเกม ผู้ขายเกม เขาก็เหมือนจะทำแบบไบโอ ก็คือบุคลิกภาพ ตัวละคร เพื่อให้คนผู้เล่นเนี่ยเข้าไปเสพ และเสพแล้วจะได้ in into into เนื้อหาได้ง่ายขึ้น มันมีการพูดถึงว่า Ada เขาเป็นเอ่อเขามีฉายาว่า Bitch in the Red Dress ซึ่งถ้าจริงๆเราดูใน Original ตอน Ada ปรากฏตัวครั้งแรกในเกมภาคสองยุคนู้นนะนะ ResidentEvil เธอไม่ได้ดู bitch ขนาดนั้น แต่เวลาต่อมามันมีการเพิ่มเหมือนเพิ่มบุคลิกให้เธอ ฉายา Bitch in the Red Dress เนี่ยถูกระบุไว้ชัดเจน ก็คือเธอชอบแต่งแดงมาทำงาน แล้วคนเกลียดเยอะ แต่โดยส่วนตัวจะไม่เล่าทั้งหมด เพราะว่าเคยเล่าไปหลายวิดีโอแล้ว แต่โดยส่วนตัวที่มาทีเกิดเนี่ยคือเพื่อเพื่อต้องการให้คุณสามารถดูวิดีโอแยกกันได้ คือดูคลิปไหนดูวิดีโอไหนก็รู้เรื่อง แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากรู้ฉากไหนโดยละเอียดก็เข้าไปดูวิดีโอในช่องเนาะ ก็คือฉากฉากเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าช่วงแรกๆที่ Ada เขาปรากฏตัวในรีเมคอ่ะเขาก็เหมือนเดินไปเดินมาโดยไม่สนใจลีออน คือถ้าคุณเล่น เออลืมบอก ResidentEvil เนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเลือกทางเดินได้หลายทาง คือถ้าคุณเลือกเดินทางซ้ายหรือทางขวาหรือซ้ายแล้วลงล่างขึ้นบนอะไรเงี้ย จะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเป็นเขาจะลักษณะเรียกว่าเกมทางเลือกเนาะเกมเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย ถ้าคุณเลือกเดินตาม ถ้าคุณเล่นไปลีออน และเลือกเดินตาม Ada คุณก็จะได้เส้นเรื่องของ Ada มา โดยเส้นเรื่องของ Ada ในฉากที่เราเห็นมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เจอ Ada แรกๆ และ Ada ก็เหมือนเขาไม่เขาไม่ได้สนใจลีออนอ่ะเขามีความแบบเจอเจอไอ้นี่อีกละ แล้วเขาก็เหมือนว่าเขาก็เดินแบบ เดินไม่ไม่ใส่ใจอ่ะจนกระทั่งเหมือนลีออนเขาหงุดหงิดอ่ะเขาถึงได้มีกิริยาแบบนั้นคือแบบ you can't keep walking away from me มึงจะเดินหนีกูอะไรนัก <laughs> อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็เอื้อมมือไปจับ Ada และ Ada เขาก็มีการสะบัดออกแบบ เฮ้ย มันตอดต้องตัวฉันทำไมอย่างงี้ คือจริตนี้ไม่สวยทำไม่ได้ คือถ้าคุณไม่สวยกรุณาอย่าทำนะเออลืมอ๋อก็คือถามว่าทำไมลีออน shirtless หรอ ก็คือว่าเรียกคนดูนิดนึง <laughs> ยอมรับความจริงว่าช่องอ่ะ คนดูไม่เยอะ ก็เลยขอเรียกคนดูนิดนึง จริงๆ อยากให้ Ada ใส่บิกินี่นะ คือ ResidentEvil เป็นเกมที่สนุกนะ เขาจะสามเขาสามารถเอ่อเปลี่ยน skin ได้ skin ก็คือเหมือน เปลี่ยนทรงผม สีผิว หุ่น body อ่ะเชือกเครื่องแต่งกาย costume หรือเลือกอาวุธได้ มันเป็นเกมที่แบบจักรวาลมันสนุกสนานนะ คือคุณสามารถเลือกได้อะไรได้เยอะ คือแบบว่า อยากให้ตัวละครแต่งตัวยังไงยังไงก็แล้วแต่ มันเลยสนุกตรงนั้น นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ ResidentEvil ต่อกลับมาที่ซีนเมื่อกี้พอแบบ Ada เขามีการสะบัดอะไรเงี้ย คือจริงๆ ในใน bio ของลีออนอะลีออนเขาเป็นคน bio ก็คือประวัติส่วนตัวของลีออนที่ทางทีมงานเขาทีมงานเขาเอ่อระบุไว้ลีออนเขาเป็นคนสุภาพ เป็นสุภาพบุรุษ มีความเป็นพระเอกพระเอก แต่อันนี้เขาคงเหลืออดจริง ๆ แต่ขนาดเขาเขาเหลืออดเขายังมีกิริยาแบบ มันก็ไม่ได้ต่ำสถุนอะไร ก็แบบ you can't keep away from me แล้วก็แบบว่า I don't even know your name กูยังไม่รู้ชื่อมึงเลยอะแต่เขาก็ยังมีความเป็นสุภาพชนว่าคือบอกชื่อก่อนว่า เอ่อ I'm Leon Kennedy คืออันนี้คือตรงกับตัว original original ดั้งเดิมในฉบับดั้งเดิมของ ResidentEvil ทู อ่ะ ลีออนเขาบอกแค่ว่าเขาชื่อ LeonSKennedy ส่วน S ชื่อกลางเขาอ่ะ มันปรากฏใน bio ตอนหลังพอแรกๆที่ทำเกมก็ไม่คิดว่าจะดังหรอกก็คือหวังว่าจะประประสบความสำเร็จนิดนึง แต่คงไม่คิดว่าจะดังยาวนานขนาดนี้จักรวาล ResidentEvil มันใหญ่มาก อืม ก็บอกชื่อลีออน และ Ada เขาก็มีแบบว่า มีความ bitch อะมีความ bitchy อะไรก็แบบ หาทางออกให้ได้ก่อนเถอะลีออน <laughs> ก่อนที่จะสายไป แล้วค่อยคุยกันนะ <laughs> อะไรเงี้ย แล้วเธอก็เดินจากไปแบบ แล้วเดินจากไปแบบ ก็ bitch อะ bitch in the red dress จริงๆ ก็คือแบบ ไม่ยอมมองหน้ากันตรงๆ หรือบอกกันต่อหน้าว่าฉันชื่อ Ada คือซึ่งต่างกับฉบับ original นะ original เธอเธอแนะนำตัวเธอเสร็จสรรพเลยเหมือนเกมแบบ เกมคลาสสิกอะคือตัวละครเปิดตัวออกมาแล้วก็บอกว่า my name is จุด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  come from อีนี่จุดจุดจุดนี่คือเกมยุคแรกๆจะเป็นอย่างนั้น แต่นี่ความความที่จริงๆรีเมคเนี่ยเป็นรีเมคที่ดี AdaWong มีความเย้ายวน temptress มาก แล้วก็มีความ bitch นั่นแหละ bitch ก็หันหลังแล้วก็เดินจากไปแล้วบอก name Ada ประเด็นคือบอกบอกแค่ชื่อไม่บอกนามสกุลนี่นะ เปรี้ยวเหมือนไม่ได้เต็มใจให้มึงรู้ กูไม่ได้อยากรู้ชื่อมึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยคือความเป็น AdaWong ในปัจจุบัน อย่างที่บอก original AdaWong เขาไม่ได้เป็นแบบนี้ เขามีความ nice แล้ว nice แล้วก็แบบว่า confused หน่อยๆอ่ะ ในฉบับ original นะ พอรีเมคนี่ก็คือแบบว่าเป็นรีเมคที่ดี เราเห็นแล้วว่า ซี จี ไอ อ่ะมันเทคโนโลยีมันไปกับ art จริงๆ คือมันจะมีคนช่วงหนึ่งยุคนึงที่คนกลัวอุ๊ยคอมพิวเตอร์ ซี จี ไอ จะทำให้ศิลปะของเราต่ำทรามลง นี่จริงเนี่ยโอ้เนี่ยเห็นไหมหน้าลีออนอ่ะหน้าดีมากเลย คือมันเป็นมันเป็นแบบว่าหน้าที่แสดงอารมณ์ชัดเจนว่าหงุดหงิดอ่ะหงุดหงิดแบบรำคาญอยากจิก อยากจิกหัวบ๊อบอีนี่มากเลย เข้าใจความรู้สึก ทีนี้จะให้ดูที่มาจาก movie เนาะ movie Welcome to the Raccoon City
Ada.
จบละ แค่นั้นแหละ เพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ เราจะเห็นว่าฉากที่เกิดจากการรีเมคเป็น gameplay กับ movie ที่เป็น fan fan service นะเนาะเป็น fan service Ada ถามว่าสวยไหมใน movie สวยนะ สวย เอ่อ ก็สวยอะก็เป็น Chinese ก็สวย แต่เอาตรงๆแรกๆที่เห็นเลยคือ bitch ไม่พอ ไม่พอจริงๆ เธอไม่มีความแบบ มันต้องมีสะบัดสะบิ้งมีความแบบหน้าจิกหัวบ๊อบตบอะแต่นี่ไม่มี เขามีความแบบบางคนบอกเอ้ย ดูแค่นี้รู้ได้ไงคะ ดูทั้งเรื่องแล้วจ้ะ ดูทั้งเรื่องแล้ว แต่ฉันตัดมาแค่นี้ว่าฉันกลัวลิขสิทธิ์ แล้ว AdaWong ปรากฏตัวใน end credit ของภาพยนตร์ Welcome to the Raccoon City แค่นั้นแหละ เขาเอามาเป็น fan service ไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่อง งงไหมงงตรงที่ว่ามาทำไม เพราะจริงๆ ตอนนั้นเหมือนเขามีข่าวข่าวไอ้โปรโมท Welcome to Raccoon City เขาพูดว่าจะมีสองภาค จะหั่นออกเป็นสองภาค แต่ตอนนี้คงไม่มีโอกาสแหละ เพราะเชื่อว่าคงไม่ได้คงไม่ได้สร้างภาคต่อ เพราะว่าหนังมันภาพยนตร์มันแป๊กอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดว่าแป๊กยังไง แต่เดี๋ยวขอพูดก่อนนะ เนี่ยเราเห็นไหมว่าขนาดแค่เป็น ซี จี ไอ เขาบอก ซี จี ไอ กับ movie คนจริงๆแสดง เอามาเปรียบกันได้คะ เปรียบได้จ้ะ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เปรียบไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดในโลกใบนี้ที่วิจารณ์ไม่ได้ ทุกคนมีสิทธิในการวิจารณ์ มีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น มีสิทธิส่วนบุคคลที่จะวิจารณ์งานสาธารณะ คุณต่างหากที่ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามคนอื่นวิจารณ์ โอเค เหมือนพูดให้จริงๆวันก่อนวันก่อนไปไปดูวิดีโอล่าสุดที่อัพในช่องก่อนหน้านี้ โกรธมาก รู้สึกเลยว่าไม่ได้โกรธอย่างนั้นมาหลายเดือนแล้วเพิ่งมาโกรธเนาะ ดังนั้น ผู้ให้เข้าใจนะว่าการวิจงวิจารณ์มันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้และดีต่อสังคมแล้วก็บางคนอาจจะมโนเองว่าวิจารณ์เท่ากับตำหนิด่าทอไม่เหมือนกัน แน่นอนนะการด่าทอโดยไม่มีเหตุไม่มีผลน่ะเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ ซึ่งบางทีอ่ะคนที่เอามาพูดพูดอ่ะสำรวจตัวเองก่อนว่าทำอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่าตัวเองตั้งแต่ต้นจนจนถึงจนถึงตอนเนี้ยตั้งแต่เอ่อทุกวิดีโอที่ทำมาตัวเองอ่ะไปเชื่อว่าตัวเองเป็นคนมีเหตุมีผล แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเกินเลยคือถ้าคุณคิดว่าถ้าเกิดฉันทำอะไรผิดเกินเลยหรือทำอะไรไม่เหมาะสมหรือมีผู้ใดเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเดือดร้อน แคปและหรือบันทึกวิดีโออะไรก็ได้เอาไปแจ้งความจะแจ้งองค์กรไหนอันนี้มันอยู่ที่จริตคุณเพราะว่าคุณเป็นฝ่ายที่มีปัญหาถ้าคุณมีปัญหา คุณก็ต้องก็ต้องก็ต้องเป็นคนจริง เจอกันเลยจังๆเนี่ยเป็นคนจริงพร้อมเจอ พร้อมเจอกันต่อหน้าตัวเป็นๆโอเค คือถ้าคุณเป็นคนมองหาปัญหาก็จะเจอแต่ปัญหา แต่ที่อยู่ตรงเนี้ยไม่ได้มองหาปัญหาคือดูงานของเขางานสาธารณะที่เขาทำให้สาธารณชนดูและรู้สึกว่ายังไงก็เอามาเล่าโดยตัวเองอ่ะเล่าเป็นบันทึกความทรงจำตัวเองสิ่งตัวเองชอบเนาะ หมายถึงโปรเจกต์ส่วนใหญ่แต่ว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแรกที่ ทำโดยที่เอ่อ ไม่ได้อยากมันมันไม่ใช่วิดีโอแรกที่ที่ไม่ที่ทำโดยไม่อยากหรอกจริงๆฉากนี้เป็นฉากที่ไม่ค่อยอยากทำเพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สำหรับสลักสำคัญขนาดเอามาทำได้ และไม่ใช่ฉากตัวเองประทับใจด้วย แต่ว่า พอมันมีประเด็นเรื่องเอ่อ ประเด็นเนี่ย AdaWong ตัวเนี้ยตัวไม่ใช่ตัวนี้เขาเรียกอะไรอะฉบับนี้ คือ ภาพยนตร์ Welcome to Raccoon City Resident Evil The Movie อันเนี้ย ฉบับปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย เป็นภาพยนตร์ที่ล้มเหลว ล้มเหลวในแง่ความเป็น fan service ด้วย คือตอนที่เขาโปรโมทมาแรกๆเขาโปรโมทพยายามจะบอกว่าเออเขาจะนำ Resident Evil กลับไปสู่บรรยากาศเดิมๆซึ่งบรรยากาศเดิมๆก็คือ horror horror ก็คือภาพยนตร์ไม่ใช่ภาพยนตร์ ก็คือเหมือนมีความสยองขวัญเพราะว่า Resident Evil ฉบับแรกๆเกมรุ่นแรกๆมันไม่ได้เป็นเกมต่อสู้กับอสุรกายแต่มันมีความเป็น horror เกมที่เราต้องหลบต้องหนีต้องซ่อนแต่ลักษณะ Resident Evil คือมีความแบบว่า อสุรกายตัวจางๆตัวใหญ่ๆต้องสู้กับมัน ซึ่ง ResidentEvil รุ่นแรกๆไม่ใช่อย่างนั้น มีความ horror ก็คือ horror เนอะคนไทยเข้าใจว่าคำว่า horror ไหมวะเออมันเป็นมันมันไม่ได้บวกกับสัตว์ประหลาดตรงๆ โดยที่แบบโผล่มาปุ๊บเป็นอสุรกายเลย อย่างนั้นไม่ใช่ horror อย่างนั้นมันเป็นเหมือน action แต่ว่ามันจะมีความแบบกระตุกขวัญหลอนประสาททำให้เรากลัว เขาไอทีมงาน Welcome to Raccoon City อ่ะเขาโปรโมทแรกๆมาอย่างนั้น แล้วพอเปิดเปิดตัวนักแสดง อันนี้ส่วนตัวไม่ติด เพราะว่าเข้าใจได้ว่าเขาอาจจะหานักแสดงที่หน้าตาตรงกับในตัวละครในเกมไม่ได้หนึ่งละ และอาจจะหาแสดงที่มีทักษะในการแสดงดีที่จะเอามาเล่นน่ะหน้าตาตรงกันไม่ตรงกันในเกมดังนั้นส่วนตัวก็คือไม่ติดในส่วนนักแสดงอาจจะไม่ตรงปกอะไรเงี้ยไม่ติดโดยส่วนตัวถ้าภาพยนตร์ออกมาดีอ่ะคือถ้าถ้าภาพยนตร์ออกมาดีจะไม่ว่าอะไรเลยในในเชิงนี้ แต่คุณด้วยความที่มันมันไม่มันออกมาไม่ค่อยดีอะเนาะไม่ค่อยดีในที่นี้ก็คือนักแสดงก็ไม่ได้แสดงดีมากตัดต่อก็ไม่ได้ดีมากกำกับก็ไม่ได้ดีมากแต่เหมือนเขาเขาเขาเหมือนตอนโปรโมทเขาก็ต้องพูดให้ดูตัวเขาดูดีอะเนาะและเหมือนเขาไม่ได้พูดเขาตอนแรกๆที่เขาโปรโมทเขาเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำเป็น fan service นะแต่พอดูภาพยนตร์เต็มๆแล้วมันมีความ fan service อะมันไม่มีความเป็นเนื้อเดียวกันภาพยนตร์เกมกับภาพยนตร์ไม่เหมือนกันเกมอะบางทีมันจะมีช่วงที่แบบไม่ smooth ไม่เป็นเนื้อเดียวกันเพราะว่าด้วยความเป็นเกมอะคนเขาก็ไม่จริงจังขนาดนั้นแต่ว่าเกมเกมยุคหลังๆหรือเกมหลายๆเกมที่มีความ smooth เป็นเนื้อเดียวกันและดีๆมันก็มีแต่ ResidentEvil รุ่นแรกๆไม่ใช่มันจะมีความไม่สมเหตุสมผลบ้างหรือมีฉากที่ไม่ต่อเนื่องบ้างเมื่อพูดถึงเกมรุ่นแรกๆนะไม่ใช่รุ่นไม่ใช่รีเมคเพราะรีเมครีเมคที่เอามาเนี้ยเอ่อรีเมคที่เอามาเอามาเอามาเล่าเออเอามาดูให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเป็นรีเมคที่ดีมากมีความ smooth เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็งานดีอ่ะเป็นรีเมคที่ประสบความสำเร็จมากเล่นมันเล่นสนุกเล่นต่อเนื่องซึ่งต่างกับ movie ของเนี่ย Welcome to Raccoon City จริงๆต่างถามว่าทำไมต่างคุณจะมีความดูแล้วมันงงงงงงงแบบว่าไม่ใช่ว่างงว่าคุณไม่เข้าใจเพราะคุณสติปัญญาไม่ถึงนะงงที่ว่าฉากนี้มาทำไมก็จะตอบว่าไอ้ฉากนี้ที่มันมาเพราะว่ามันเป็น fan service อยู่ดีก็ยัด fan service มาตอนโปรโมทก็บอกว่าไม่ได้ fan service นะไม่ fan service ทีหลังก็บอกไปเลยว่าเป็นภาพยนตร์ fan service จะได้ไม่อะไรคือภาพยนตร์เรื่องนี้ล้มเหลวทั้งในเชิงความเป็นภาพยนตร์ล้มเหลวในความเชิงความเป็น fan service เพราะ fan service ก็มีอาการแบบ ตกลงจะ fan service กูเหรอ เข้าใจปะ และฉากที่บอกว่าจริงๆในภาพยนตร์นะตอน end credit ซึ่งใส่มาทำไม คือมันมันไม่มีความจำเป็นในการใส่มาเลย ก็คือเปลี่ยนจากที่ว่าให้ Ada บอกชื่อตัวเองกับลีออนมาบอกกับเวสเกอร์เวสเกอร์เป็นตัวละครหนึ่งแต่เราจะไม่โฟกัส ก็เหมือนว่า Ada my name is AdaWong ไม่ได้มีความเท่ความ cool ความเปรี้ยวความ bitch ความเลิศอะไรเลย พอมาดูฉบับรีเมคล่าสุด ที่ Ada ปรากฏตัวครั้งแรก นางมีความแบบว่าสะบัดสะบิ้งเปรี้ยวไม่สวยทำไม่ได้ เข้าใจปะ อาเออาการเดินสะบัดจากไปแล้วแบบ name Ada สั้นๆสั้นๆแบบ กวนประสาทเพื่อแบบว่า เนี่ยดูหน้าลีออนเดี๋ยวลีออนก็แบบ ลีออนคืองงงงแบบงงงงตัวเองว่ากูเป็นอะไรของอีนี่ ไม่ได้งงว่าอีนี่เป็นอะไรนะงงว่ากูเป็นอะไรของอีนี่เพราะอีนี่ก็เดินเดินมาเจอกูบ่อยๆแต่พอเดินมาเจอกูก็เดินหนีกูอีกมึงเป็นอะไรกับกูมากไหมเนี่ย แล้วถามว่าชื่ออะไรก็บอกบอกว่าไม่เต็มใจ name Ada มันมีความ มันมีความปริศนา มีความทำตัวตัวเป็นปริศนาความแบบว่า ดัดจริตให้ให้ให้ผู้ชายสงสัยอะ ถึงบอกไงว่าเอ่อ ResidentEvil สองพันสิบเก้า to Remake เนี่ยคริสตศักราชเป็นเอ่อ เป็นรีเมคที่ให้อารมณ์หลากหลาย มากกว่า ภาพยนตร์ด้วยซ้ำถึงบอกภาพยนตร์ล้มเหลว และจริงๆอะนะล้มเหลวทั้งในเชิงรายได้คำวิจารณ์กระแสการสนับสนุนจากแฟนๆการสนับสนุนจากแฟนๆเกมดังนั้นตอนที่เขาบอกว่าจะมีสองภาค เชื่อว่าอีกภาคมันคงไม่ได้มีแล้วแหละ เละ เนาะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าตั้งใจฉากนี้ไม่มันไม่ได้เป็นฉากที่เด่นหรือสำคัญอะไรก็ตั้งตอนแรกก็ไม่ตั้งใจจะทำ แต่ทำก็เพราะว่าต้องการเชื่อมโยงกับ Welcome to Raccoon City นี่แหละ เอาจริงๆนะ Welcome to Raccoon City อ่ะ นักแสดงอ่ะถามว่าเล่นดีไหม ก็เขาอาจจะมีฝีมือในการแสดงแต่ว่าพออยู่ในการกำกับผู้กำกับผู้กำกับผิดนะผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วย กำกับอะไรประหลาดประหลาดออกมาอะไรเงี้ย คือลีออนอ่ะโอเคลีออนไม่ตรงปกหน้าตาดีไหมหน้าตาดีขอย้ำว่าไม่มีปัญหากับหน้าตานักแสดง หน้าตาดีไหมหน้าตาดีแต่เขาไม่ได้ตรงกับบุคลิกอ่ะ บุคลิกของลีออนใน bio ไปไปดูได้เลยนะใครหาว่าฉันใส่ข้อมูลเท็จเดี๋ยวจะจะบายกันเลยนะคือเบื่อ คือ เขาต้องเป็นหล่อแบบคลาสสิก ใน bio ไปหา documentary ของของของ ResidentEvil มาดูนะ ลีออนถูกระบุว่าหล่อแบบคลาสสิกหล่อแบบผู้ดี หล่อแบบ หล่ออะหล่อพระเอกเขาจะตรงกันข้ามไม่ใช่ตรงข้ามเขาถูกนำเสนอเป็นตัวเอกเพื่อให้แตกต่างกับคริสเรดฟิลด์คริสเรดฟิลด์เขาจะมีความ badass หน่อย ความเป็นลูกทุ่งชาวทุ่งแบบว่าหามๆหน่อย ส่วน LeonSKennedy มีความเป็นผู้ดี จริงๆเคนเนดีก็บอกอยู่แล้วนามสกุลเคนเนดีเนี่ยเป็นนามสกุลเดียวกับเอ่อคล้ายๆราชวงศ์อ่ะ มีความเป็น royalty ในบ้าน ยู เอส เอ เคนเนดี แล้วก็เขามีความเป็น คนดี คนดีหรือพระเอกอ่ะ แต่พอมาดู Welcome to Raccoon City มันมันเหมือนคนแบบว่า แบบเหมือนคนทั่วไปแต่หล่อ แล้วเหมือนกับ คนทั่วๆว่าคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันมันมันก็ดูมีอะไรนะมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันอยู่เฉยๆแต่ว่าเราเราดูอ่ะมันเขาอีหรือเหมือนเราหลอกตัวเองให้รู้สึกว่าไอ้คนนี้มีอะไรจริงมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็นั่งอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆอาจจะตกมุกบ้างตามบทบทตามคราว เพราะคนนี้มันเล่นเป็นแคลร์อ่ะถ้าถามว่าในฐานะที่เป็นนักแสดงแดงคนคนเล่นคนเนี้ยไปเล่นเรื่องอื่น เล่นดีกว่าเรื่องนี้อีก เรื่องนี้มีความแบบ เรียกอีป้าก็ยังได้อ่ะ ขอความสาวน้อยให้แคลร์หน่อยได้ไหม คือจริงๆแคลร์ถ้าเปิดเผื่อเราดูใน bio ของแคลร์หรือบุคลิกที่คนจำได้แฟนเคียร์เธอมีความเป็น nice girl อ่ะ nice girl good girl อืม girl นะไม่ใช่ woman ขณะที่ Ada AdaWong อ่ะเขามีความเป็น woman ดังนั้นน่ะ เอาจริงๆนะ ส่วนตัวรู้สึกอยู่งงๆอยู่เหมือนกันว่าตัวเองทำทำวิดีโอนี้ทำไม เพราะไม่ไม่ไม่ได้ชอบฉากที่ที่เอ่อ AdaWong เจอไม่ได้ไม่ใช่ไม่ชอบไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะควรจะทำฉากเนี้ยไอเนี่ยเนี่ยฉากจาก gameplay เนี่ย เพราะว่ามันเป็นฉากที่ก็ไม่ได้ไม่ได้สลักสำคัญเลยขนาดนั้นว่าไปดูในช่องนะ I do not review I go by feel Lida เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง AdaWong กับกับเอ่อ LeonSKennedy ในช่องอ่ะมักจะเลือกฉากที่ค่อนข้างจะเป็นกิมมิคหรือฉากที่สำคัญของทั้งคู่ฉากนี้ไม่ได้สำคัญมากแต่ว่าโอเคมันมีความการออกแบบให้น่าสนใจ ซึ่งก็ชื่นชมว่าทีมงานสร้างดีมาก หรือทำเพื่อเป็นการแบบว่าพูดว่า เอ่อ Welcome to Raccoon City เป็นภาพยนตร์ล้มเหลว ก็ล้มเหลวอะ ล้มเหลวจริงๆนะ นั่งดูแล้วก็งงว่าตกลงเธอจะเป็นภาพยนตร์ที่บอกว่าเป็น horror หรือเธอจะบอกว่าเธอจะเป็น fan service คือมันมีภาพยนตร์ที่มีความเป็นกลางๆที่แบบจะ fan service ก็ไม่ใช่ จะ เอ่อเอามาเอามาจากเกมเอามาทำภาพยนตร์เลยต้องต้องเจ๊ง ก็ก็อาจจะมีส่วนเนาะ แต่มันก็มีเออแต่มีน้อย ภาพยนตร์ที่ทำทำมาจากเกมแล้วและดีอ่ะมีน้อยใช่ ถ้าเกิดเทียบร้อยเรื่องจะมีดีสัก สองเรื่อง อันนี้ก็คงอาถรรพ์เดียวกัน แต่มันไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์หรอก มันเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของผู้กำกับผู้กำกับแหละ คงผิดที่ผู้กำกับแหละ แล้วจริงๆนะ นักแสดงหญิงคนนี้ที่มาเล่นเป็น AdaWong แน่ๆขาดความเย้ายวน AdaWong ปรากฏตัวในเอาเอารีเมคนะ เอาเอา Resident Evil ทู Remake ปีคริสตศักราชหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ย โอ้โห charisma มาเต็มแบบ มารชุดแดงอ่ะ มีความแบบ เธอพร้อมที่จะทำร้ายหัวใจ ผู้ชายอ่ะ คือมีความ heartbreaker แต่เนี่ย ไม่ เธอเหมือนคนปกติ เธอไม่ได้ดูน่าหลงใหล เธอ เธอเหมือน เธอเหมือน ลูกครึ่ง Chinese ทั่วๆไปที่เราเดินเจอไปวันๆขณะที่เราไปดูรีเมคนะ gameplay อ่ะ AdaWong อ่ะ มีความบุคลิก หน้าตาเธอไม่ได้ในในรีเมคไม่ได้สวยมากนะ แต่เออใช่มันอยู่ที่องค์ประกอบด้วยแหละมันองค์ประกอบการสร้างบรรยากาศหรือการแบบว่า เอาแน่นอนชุดเวอร์ซาเช่นั่น AdaWong รีเมคอะชุดที่เขาใส่มาตั้งแต่ตั้งแต่แรก ชุดที่เขาที่นักแสดงเอ้ยไม่ใช่ทีมงานเขาเขาใส่มาถ้าคุณไม่เปลี่ยนชุดอะมันจะเป็นเวอร์ซาเช่สไตล์ ซึ่งเออเย้ายวนไปอีก ประมาณนี้แหละเนาะ